สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตั้มนะครับที่นิสสันดีออโต้กรุ๊ปนะครับเราอยู่กับนี่เลยนะครับ NISSAN TERRA ใหม่นั่นเองมาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษ จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมในคลิปนะครับ เรามาจอดดูกันเลยนะครับสำหรับ NISSAN TERRA ใหม่คันนี้นะครับผมต้องบอกว่าคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ 2.3 ลิตรนะครับเป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะครับแล้วก็ 190 แรงม้านะครับอยู่กับแรงบิด 450 นิวตันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับพร้อมกับปรับโหมด manual รองรับทุกการเดินทางนะครับบอกเลยว่าขุมพลังเหลือเฟือแล้วก็ไปได้ทุกที่นะครับพร้อมกับห้องโดยสารนะครับที่รองรับได้ถึง 7 ที่นั่งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ NISSAN TERRA คันนี้รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยนะครับรอบคันเลยนะครับเป็น Safety Shield นะครับแล้วก็มีระบบ Intelligent Mobility นะครับสำหรับของนิสสันเองนะครับออปชันมีเยอะแยะมากมายเลย ก็มีระบบตรวจสอบนะครับแรงดันลมยาง แล้วก็มีสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้านะครับพร้อมด้วยกับระบบขับขี่อัจฉริยะนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบกระจกมองหลังอัจฉริยะ IRVM นะครับหรือว่ากล้องรอบคันนะครับ IAVM นะครับแล้วก็ระบบเตือนวัตถุรอบเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ MOD นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีระบบเตือนรถในมุมอับสายตานั่นเองนะครับ BSW นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อยู่กับระบบตรวจจับวัตถุนะครับด้านหลังขณะถอยนั่นเอง RCTA สำหรับมิติภายนอกนะครับที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยนะครับเราก็มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแดงคูลี่นะครับสีขาว White Pearl นะครับหรือว่าจะเป็นสีทองแดง Copper นะครับแล้วก็ต่อด้วยสีเงินนะครับ Brilliant Silver นะครับแล้ว 2 สีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำ Black Star นะครับยอดฮิตเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายกับสีเทา Twilight Grey นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นรถ NISSAN TERRA นะครับยังไม่พอแค่ด้านนอกนะครับด้านในยังมีสีแล้วก็วัสดุที่เป็น material เนี่ยสองแบบให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น VL นะครับหรือว่า VL ขับ2นะครับก็จะได้โทน เบาะหนังด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำแดงเบกันดีนะครับแล้วก็โทนสีดำเบจนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับรุ่น E นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำเป็นเบาะผ้านั่นเองครับ แล้วก็ที่จัดให้ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็รับรองว่าไม่มีใครเหมือนนะครับแต่งให้เฉพาะที่ D Auto Group ของเรานะครับเราก็ยังทำตัวนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแต่ง Midnight นะครับของตัว Midnight ของ Terra นะครับสังเกตดูว่าก็จะดุดำนะครับตรงเรดาร์นี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับจะเป็น Glossy Black นะครับจะเป็นดำเงานะครับรวมไปถึงโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมสัญลักษณ์ Terra นะครับก็ติดตรงนี้ของแท้นะครับชุดแต่งแท้เปลี่ยนโลโก้หน้านะครับเป็นสีดำเลยตัวนี้เนี่ยจะเห็นในตัวของ Pro 4X นั่นเองนะครับจะเป็นโลโก้สีดำเงานะครับแล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยนิสสันจะเป็นสีออกส้มนะครับออกส้มออกแดงนะครับตัวนี้ต่อไปนะครับจะเป็นนี่เลยนะครับชุดแต่งนะครับฝาครอบไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับต่อมาเรามาดูมิติด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับก็จะเป็นชุดแต่งคิ้วซุ้มล้อนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ขึ้นมาเหนือซุ้มล้อมาหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับมาจากโรงงานนี้จะเป็นสีเงินนะครับสีโครเมียมมาเลยนะครับแล้วก็กระจกตัวนี้นะครับฝาครอบกระจกเนี้ยเราก็ทำสีให้ลูกค้าใหม่นะครับเป็นสีดำนะครับผมถ้าเป็นมาจากโรงงานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับความพิเศษนะครับนิสสันเทอร่าคันนี้ที่ผมอยากจะโชว์เลยเนี่ยก็คือลูกค้านะครับอยากได้เป็นตัวหลังคาดำนะครับลูกค้าเนี่ยไม่อยาก wrap นั่นเองนะครับก็คือทำสีใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับตั้งแต่เสา A เนี่ยนะครับยาวมาจนถึงหลังรถเลยเสา C นะครับจนถึงท้ายรถเลยก็เราทำให้นะครับที่ศูนย์ซ่อมสีมาตรฐานของนิสสันเลยนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำเงาเลยนะครับตามนี้เลยตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับผมก็คงทนแน่นอนนะครับดีกว่า wrap สติกเกอร์นะครับเพราะว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาก็มีอายุของเขานะครับถ้าชอบเป็นหลังคาดำแบบนี้ก็ทำสีแบบนี้จบเลยครับผมพร้อมกับทำล้อแม็กสีให้กับลูกค้านะครับทำเป็นสีดำเงานะครับมาต่อกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ติดให้นะครับเบ้ารองมือนะครับที่เป็นตัวของแท้นะครับจากตัวนิสสันมอเตอร์เลยนะครับผม หลังจากหลังคาดำยาวมาถึงท้ายแล้วนะครับท้ายจะไม่ดุเท่ได้ไงข้างหน้าดุแล้วข้างหลังก็ต้องดุต่อนะครับคิ้วขอบประตูท้ายนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับถ้ามาจากโรงงานก็จะเป็นสีเงานะครับสีเงินเนาะตรงนี้นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับเป็นสีดำเงานะครับพร้อมด้วยโลโก้นะครับสีดำเงาเหมือนกันนะครับเหมือนด้านหน้าเลยฟอนต์ตัวหนังสือนิสสันเป็นสีส้มนะครับพร้อมกับตัวโลโก้นะครับชื่อรุ่นเทอร่าตรงนี้นะครับก็ทำเป็นสีดำเงาให้เหมือนกันรุ่นรถนะครับ VL นะครับ 4x4 สีดำเงาจบเหมือนกันหล่อเลยนะครับสนใจนะครับแบบนี้นะครับอยากได้เทอร่านะครับรถยนต์ครอบครัว7ที่นั่งนะครับให้มีความสุขทุกการเดินทางนะครับไม่ว่าจะขับในเมืองหรือจะเดินทางไกลนะครับไปด้วยขุมพลังเทอร์โบเนี่ย190นะครับถือว่าจุใจแน่นอนนะครับแล้วก็การเดินทางไกลนะครับของคุณลูกค้าก็จะไม่เมื่อยล้าอีกต่อไปนะครับพร้อมกับ Infotainment นะครับที่อยู่ในตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลำโพงนะครับของ Bose นั่นเองนะครับซึ่งมีถึง 8.8 ตำแหน่งนะครับรับรองว่ากระหึ่มแล้วก็มีความสุขเพลิดเพลินทุกการเดินทางนะครับยังมีตัวทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีด้วยนะครับต่อกับ HDMI นะครับแล้วก็เปิด YouTube ได้นะครับดู Netflix ก็ได้นะครับสรุปว่าทุกการเดินทางของคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับเองนะครับหรือว่าจะเป็นผู้โดยสารนะครับที่ไปกับครอบครัวเนี่ยก็มีความสุขตลอดทุกการเดินทางไปกับนิสสันเทอร่าใหม่นั่นเองครับสุดท้ายแล้วนะครับลูกค้าก็ต้องอยากรู้ราคาเป็นที่แน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ลูกค้าดูมาตัวที่ผมเอามาแต่งให้ลูกค้าคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น VL นะครับขับ4นะครับ 4x4 VL นะครับเสนอราคาอยู่ที่ 1,519,000 บาทครับผมรีบจองเข้ามาวันนี้นะครับพร้อมกับข้อเสนอพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ แล้วก็แพ็กเกจดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ premium warranty นะครับของตัว Nissan Terra นะครับ แล้วก็เข้าฟรีเช็คระยะนะครับ แล้วก็อื่นๆ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างนะครับ contact ของเรานะครับกับ D Auto Group ทุกสาขานะครับ วันนี้ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนนะครับนิสสันทุกรุ่นเรามีพร้อมส่งมอบแน่นอนนะครับ ติดต่อมาที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เรามีที่ปรึกษาการขาย พร้อมมอบข้อเสนอพิเศษให้กับคุณลูกค้าครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนใจรถยนต์นิสสันอย่าลืมทักมานะครับ ที่เพจ Facebook ของเรา หรือว่าจะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ